สวัสดีครับ วันหยุด หยุดโควิด วันวันอาทิตย์ ไม่รู้ทำอะไร ไปเที่ยวก็ไม่ได้ก็เลยเอาไดสตาร์ทเก่ามา มาคุยเล่น ก็ไดสตาร์ทเนี่ย ก็เป็นตัวที่ มีความเสี่ยงเสียง่ายเหมือนกัน ก็หลักการหลักการทำงานก่อน หลักการทำงานคือว่าจะมี ทุ่น solenoid แล้วก็จะมีมอเตอร์ตัวนี้หายไปแล้ว solenoid ผมไป แกะเล่นไปแล้วแล้วตัวนี้ยังอยู่อยู่ยังอยู่ครบ อันนี้มอเตอร์อันนี้ solenoid คำว่า solenoid คือ solenoid เนี่ยมันคือ แม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง มันจะเอาขดลวดทองแดงเนี่ยมาพันพัน พันอย่างนี้พันเป็นรอบๆ พันพันพันไว้กี่รอบแล้วแต่แรงที่เขาดีไซน์ว่าจะเอาแรงขนาดไหน แล้วจากนั้นพอเราบิดกุญแจส่ง ส่งไฟฟ้าเข้ามาที่ขดลวดตัวนี้ มันก็เกิดเป็นแม่เหล็ก ที่ ค่อนข้างที่จะดูดหรือดึงแรง แล้วข้างในเขาจะมีทุ่นเหล็ก เราบิดกุญแจปุ๊บ มันก็ดูดทุ่นเข้าไป ปึ้งเข้าไปข้างใน ข้างในเนี้ยก็จะมี ฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นหน้าสัมผัสไปหามอเตอร์ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหน้าสัมผัสอันเนี้ยต่อ สายไฟต่อจากแบตมาโดยตรง ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไฟจ่อไว้คือไฟเมนนั่นแหละ แล้วส่วนเนี้ยก็จะเป็นไฟ โหลดก็คือหน้าสัมผัสอยู่อย่างนี้ เวลา solenoid ทำงานมันก็จะตึ๊กมันจะยิงเข้าตรงนี้ พอมัน พอมันประกบกันปุ๊บไฟก็วิ่งผ่าน นี่จากแบตเตอรี่เลยจากนี้เข้ามอเตอร์ ตอนที่เราสตาร์ทถ้าเป็นรถ เบนซินเนี่ย มันจะ รู้สึกว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ สองสามร้อยแอมป์เหมือนกัน ชั่ววินะแต่พอมันทำงาน พอมันฟิวมันเกิดการหมุนปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำงานประมาณสักสี่ห้าสิบแอมป์ แต่ถ้าเป็นดีเซลเนี่ย เสี้ยววิเนี่ยมันวิ่งที่ประมาณสักสี่ห้าร้อยแอมป์ ไม่ถึงวิด้วยตอนมันชึ่งครั้งแรกเนี่ย ก็สี่ห้าห้าร้อยแอมป์แล้วจากนั้นก็ลดเหลือประมาณสักหกเจ็ดสิบแอมป์นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ฉะนั้นหลักการทำงานคืออันที่สองพูดมั่วละเริ่มจำไม่ได้ว่าพูดอะไรบ้าง ก็ ตัวเนี้ยอ่ะตัวนี้ก่อน รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบกระเดื่องกระเดื่องถีบ ก็คือหลักการทำงานของไดสตาร์ทเนี่ย พอ solenoid มันเกิดการ เด้งเข้าไป สวิตช์มันจะ สัมผัสกันแล้วทำให้ตัวนี้หมุนก่อนที่ตัวนี้จะหมุนเนี่ยมันก็เกิดการ ดึงไอ้กระเดื่องนี้ออกไปด้วยการดึงออกกระเดื่องมันก็ดันมาตรงนี้ทำให้ เฟืองตัวนี้เข้า flywheel เครื่องก็คือเข้าเข้าตัวเฟืองเครื่องเครื่องยนต์นั่นแหละ ปุ๊บมันก็พาเครื่องยนต์เนี่ยหมุนไปด้วย ฉะนั้น solenoid เนี่ยมีหน้าที่หนึ่ง ยิงก็ว่ายิงยิงเฟืองเข้าเครื่อง พอยิงพอมันยิงยังไม่เข้าเนี่ยมันยังไม่แตะยังไม่แตะสุดตรงนี้มันต้องสุดแล้วอันนี้ก็เข้าสุดมันถึงจะมอเตอร์ถึงทำงาน มันก็มีระบบในการป้องกันในการหมุนก่อนที่ที่เข้าฉะนั้นมันจะไม่หมุนก่อนเข้ามันต้องเข้าก่อนแล้วค่อยหมุน อ่าปุ๊บเข้าแล้วก็หมุนพอดี ฉะนั้น มันก็หมุนหมุนเสร็จปุ๊บ แล้วตัว solenoid เนี่ยโดยปกติเนี่ย มันจะมีสปริงตัวหนึ่ง ที่ถ่างตัวสลักเนี่ยออกมาตลอดเวลาก็แสดงว่าถ้าเรา กุญแจเราสตาร์ทติดเราปล่อยกุญแจปุ๊บมันก็กุญแจเด้งกลับมันก็ไม่มีไฟไปที่ solenoid solenoid ก็ ถูกสปริงเนี่ยถ่างออกมาเขาทำให้ทุ่นสลักเนี่ย ดึงตัวนี้กลับเนี่ยก็ดึงกลับอย่างนี้ ก็ตัวนี้ก็ฟรีอยู่ข้างนอกแล้วไม่ได้อยู่ที่เครื่องแล้ว จะมีไฟอยู่เครื่องเนี่ยเป็นเฟืองอยู่อย่างนี้ เนี่ย มันก็ตีกลับมอเตอร์ก็หยุดหมุนเพราะว่าตัวเนี้ยไอ้เบรกเกอร์ตัวเนี้ยมันก็จะห่างอย่างนี้ห่างไว้ พอเราสตาร์ทมันก็จะ ยิงมาปึ้งมาชิดตรงนี้ ตัวนี้ชิดตัวนี้ ดันอย่างนี้มันก็ทำงาน พอเราสตาร์ทติดเราปล่อยกุญแจกุญแจก็จะเกิดการตีกลับ auto ตีกลับปุ๊บไฟไม่เลี้ยงตัวนี้อันนี้ก็ดึงกลับอันนี้ก็ดึงกลับอันนี้ก็หยุดหมุน อันนี้คือ ไดสตาร์ท อ่าแต่รุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นลักษณะของ เอ่อ ไม่มีสลักถีบแล้ว ก็จะใช้ solenoid เนี่ยเป็นตัวยิงโดยตรง solenoid ตัวนี้ ตัวนี้มันใช้ solenoid ยิง เดี๋ยวนะมองอยู่ ตัวนี้ใช้ solenoid ยิงเหรอโอเค ตัวนี้เนี่ยใช้ solenoid เนี่ยมันทำงานเนี่ยมันจะเด้งมาด้านหลัง แต่ ตัวนี้ก็จะยืดมาได้ เท่าที่ สังเกต มันใช้เอ่อ อืมยังไม่แน่ใจ เอาง่ายคือว่ามันใช้ solenoid เนี่ย ขับไอตัว เฟืองตัวนี้เป็นเฟืองทางเดียวนะหมุนทวนศรไอหมุนทวนไอตรงข้ามกันเนี่ยมันจะฟรี แต่หมุน ข้างที่ทำงานเนี่ยมันเหมือนจักรยานมันก็จะเกิดการทำงานล็อก เนี่ย เอ๊ะรุ่นนี้แกะแล้วยังไม่ได้สังเกตดีว่า ตัวนี้ยืดมาตรงนี้เนี่ย หน้า contact มันต้องอยู่ตรงนี้สิเพราะว่านี่เป็น เป็นสะพานไฟ เดี๋ยวนะอ๋อโอเคถูกละถูกละ รุ่นรุ่นนี้เนี่ยอย่างนี้ รู้ละมันใช้โซ solenoid ยิงยิงเนี่ยรุ่นนี้ solenoid ยิงไปทางนี้ ด้านหลังเนี่ยต้องเป็นจานลอยไว้ จานลอยคืออย่างนี้จานมันอยู่ตรงนี้ฝั่งที่เอาไฟจากแบตเนี่ยจ่อเนี่ย มันจะอยู่ด้านหลัง แล้วไอ้ฝั่งที่ไฟที่จะเข้ามอเตอร์เนี่ย มันอยู่ฝั่งข้างในมันเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นสลักอย่างนี้แล้วก็มีจานด้านหลังจานตัวนี้เป็นจาน main แล้วก็ยิงจานไปข้างหน้าเพื่อจะ ส่งไฟเข้าโหลดตรงนี้ โอเคเข้าใจละ ก็เป็นอย่างนี้ นี่มันเป็นดึงอย่างนี้ ก็ตัวนี้ยืดออกโดยใช้สวิตช์ไฟฟ้าไอ้ใช้ แม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า solenoid เนี่ย ยิงไปตรงเลย ยิงปึ้งพอมัน อันนี้ยิงสุดเข้าเครื่อง สุดปุ๊บอันนี้ก็สุดเหมือนกันอันนี้ก็มีจาน เสร็จเป็นจานอย่างนี้คล้ายกับจานเอ่อ จาน ไอ้คล้ายกับไอ้ตัว ถ้วยวาล์วอะวาล์วรถยนต์อะที่เป็น กลมๆแล้วมี มีก้านอย่างเนี้ย ก็กลมๆนี่เป็นจานแล้วก็ มันก็ดึงมาปุ๊บจานประกบจานอยู่ข้างนอกประกบเข้าข้างใน มันก็ปุ๊บมันก็ไฟมา ผ่านมอเตอร์ มอเตอร์ถึงจะ ผ่านผ่านเข้าไอตัวเฟืองทดรอบเนี่ย หมุนตัวนี้อีกทีหนึ่ง ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะไม่มีสลักแบบนี้ อ่าโอเค ยาวหน่อย มีอะไรวะจะพูดอีกโอเคมาพูดถึงอาการเสียดีกว่า อาการเสียเนี่ย เสียได้สองแบบสามแบบนู่น หนึ่งถ่านหมด ถ่านหมดเนี่ย อ่าถ่านหมดหรือเปล่าเนี่ย ก็ สตาร์ทไม่ติดบิดกุญแจแล้วเอาไม้มา เคาะตรงตูด นี่เราสังเกตนะตรงไหนที่เป็นสายไฟตรงนั้นเรียกว่าตูด เคาะแถวๆนี้เพื่อให้ถ่านมันเกิดการสะดุ้ง มันจะได้ไปเกาะติดกับทองแดง contact ตรงนั้นให้มันทำงาน ถ้าเราเคาะเคาะตรงเนี้ย แล้วติดก็แสดงว่าถ่านหมด บิดกุญแจแล้วเคาะนะ อันที่สอง ถ่านมีแต่ solenoid หน้า contact หน้า contact คือสะพานไฟว่าเมื่อกี้ มีอยู่สองแผ่นแผ่นนอกแผ่นในเนี่ย ถ้ามันเกิดสกปรกมากหรือว่าใช้ไปเป็นสิบปี ทองแดงเนี่ยมันเริ่มสึก เริ่มสึกแล้วมีคราบเยอะๆหนาๆทำให้มัน แตกกันแล้วติดบ้างไม่ติดบ้าง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ อาการคล้ายกันเหมือนกันนั่นแหละเราบิดกุญแจแล้วติดบ้างไม่ติดบ้าง ก็คือ อ่าบิดกุญแจค้างไว้แล้วแล้วก็มาเคาะตรงนี้ป๊อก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 ให้เกิดการสั่นสะเทือนมันจะได้แบบบี้ตรงที่หน้า contact ก็ทำให้รถติดได้ ทั้งถ่านทั้ง solenoid ก็ มีผลเคาะทำให้ติดไม่ใช่เคาะตรงกลางนะไม่ใช่เคาะด้านหน้าด้วยเคาะที่ตูดตรงไหนมีสายไฟตรงนั้นนะเรียกว่าตูด เคาะไปเลยฉุกเฉิน เกียร์ออโต้เนี่ยต้องเคาะแน่นอนแต่เกียร์ธรรมดาเนี่ยเข็นก็จบ อ่าอันนี้เสีย สองข้อละข้อที่สาม เอ่อตัวนี้เฟืองทางเดียว เหมือนปั่นจักรยาน เราปั่นไปข้างหน้ามันก็เกิดการ หมุน ล้อได้ เราปั่นถอยหลังก็ฟรีแบบนี้ แต่ก็มีโอกาสที่ตัวนี้ข้างในกระเดื่องข้างในกระเดื่องสปริงตัวนี้มันเป็นตัวหน้าที่ ไอ้ล็อกสลักลงเฟืองร่องเนี่ย เนี้ย ถ้ามัน หลุดแตกหักมันก็ทำให้ตัวนี้ฟรีเหมือน สองทางเลยหมุนทวนก็ฟรีหมุนไปก็ฟรี ทำให้มีอาการคือเวลาสตาร์ทปุ๊บ solenoid ทำงานมอเตอร์ทำงาน มัน มันดีดไปจริงเข้าเครื่องจริง ปึ้งแต่ตัวนี้ ตัวนี้แกนเนี่ยหมุนเปล่าเพราะตัวนี้ฟรีอยู่ ก็จะได้ยินเสียงฟีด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 แต่เครื่องยนต์ไม่ยอมหมุน อันนี้คืออาการของ เฟืองเนี้ยเฟืองตัวหนอนเนี่ย มันรูด หนึ่งเฟืองตัวหนอนรูดสอง สองเอ่อ ตัว สวิตช์เบรกเกอร์ตัวเนี้ย solenoid ตัวเนี้ยสวิตช์ด้านหลัง contact เนี่ย มันสึกแล้วมันเป็นคราบอาจจะเป็น คราบอ่า บางการจะมีคราบน้ำมันเครื่องหรือว่าคราบอะไรเหนียวๆเข้าไปเนี่ยเกาะเนี่ยสิบสิบปีขึ้นไปเนี่ยมีแน่นอน บางทีทองแดงใช้ไปนานๆเนี่ยมัน ดีดแรงก็จะ เกิดการสึกเป็นหลุม เป็นร่อง ก็ทำงานไม่ดี อ่าอีกอันหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ solenoid ไม่มีแรง ก็คือขดลวดที่มันพันพันพันตัวนี้อาจจะเกิดการ ร้อนเกินไปหรือว่าถึงแก่ถึงอายุของมัน ขดลวดมันรั่วทำให้ รอบที่มันพันเนี่ยสั้นลง ทำให้ขดลวดร้อนพอร้อนมันก็ไหม้ สรุปคือว่าขดลวดมันเกิดการ โหลดกระแสมากเกินไปทำงานไม่ตาม รอบที่เขาพันทำให้มันไม่มีแรง หรือว่ามันขาดไปเลย ก็คือ สตาร์ทปุ๊บเงียบกิ๊บไม่มีเสียงป๊อก ตัวเนี้ยถ้า solenoid ไม่ดีจริงๆนะ มันจะไม่มีเสียงป๊อก บิดปุ๊บเงียบกิ๊บ แต่ไฟอ่ะไฟบิดมันมาตรงนี้ก็คือ solenoid มันไม่มีมันไม่ทำงาน แต่ถ้า บิดนั้นได้ยินเสียงป๊อกแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดการทำงานแล้ว ก็เลยมาสงสัยว่า ทำมันแล้วไฟไม่มาตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยก็มาเคาะตรงนี้ก่อน เคาะเคาะเคาะบิดไว้มีอีกคนหนึ่งบิดกุญแจไว้อีกคนหนึ่งก็มาเคาะตรงนี้ เคาะตรงนี้แล้วไม่ติดก็มาเคาะตรงนี้สองอย่างแล้วไม่ติด ก็ จบเข็นอย่างเดียว <laughs> ก็มีอะไรอีกเนี่ยไดสตาร์ท ที่จริงเรารู้หลักการทำงานก็ไม่มีอะไรนะมันมีแต่เหล็กกับเหล็กกับพวกเนี้ยมัน มันไม่ได้เสียง่ายหรอกถามว่า solenoid มันจะเสียง่ายไหมเพราะว่าขดลวดมันใหญ่มาก มันมันไม่เสียง่ายหรอกพวกเนี้ย แต่ไอ้พวกสิ้นเปลืองก็คือ อ่าถ่านมอเตอร์มันเป็นของสิ้นสิ้นเปลืองมันก็ต้อง ต้องเสียเป็นเรื่องธรรมดา หน้า contact มันเป็นทองแดงแล้ว มันก็นานๆไปมันก็เกิดการสึกอันนี้ก็ถือว่า สิ้นเปลืองเหมือนกันฉะนั้นอย่างรุ่นนี้รุ่นนี้ solenoid มัน มันก็ ไอตัวนี้ตัวตัวเล็ก แล้วมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนง่ายตัวเนี้ย แต่ตัวนี้ยังไม่เคยเปลี่ยน ตัวนี้ถ้าอ๋อตัวนี้เปลี่ยนเฉพาะจานแต่ว่ามันก็หายากนะปกติก็คือ ก็ยกมือสองมาทั้งลูกเลย มือสองก็ประมาณพันห้าสองพันบาทมันก็ไม่แพง ตัวนี้เนี่ยมือสองก็ประมาณสัก ไม่เกินพันห้า พันสองถึงพันห้าประมาณนี้ แต่ถ้าเรา จะมา modify เพื่อจะใช้เองไม่อยากซื้อนี่ก็ทำได้ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ เราก็แกะมา รุ่นนี้ง่ายหน้าสัมผัสไม่ดีก็ ขัดให้มันเท่ากัน เนี่ยเป็นหน้าทองแดง ก็มีอะไรไม่มีแล้ว นี่แหละ ไดสตาร์ท ก็ อันเนี้ยไม่มีอะไรเสียนะเนี่ย มันแค่ตัวเนี้ยแค่ automatic start หรือว่า solenoid ตัวเนี้ย หน้าสัมผัสไม่ดีไปแกะเล่นเท่านั้นเอง ก็ ขี้เกียจเพราะว่าซื้อแล้วตัวนี้มันซื้อแล้วมันก็ราคามันก็ไม่กี่บาทมันได้ลูกใหม่ก็เลยซื้อมือสองมาแล้วไปใส่แล้วเนี่ยมาเล่น ส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้ที่ซื้อมาล่าสุดเหรอ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่า มันเกิดการ overload ก็เลยแกะมาแล้วก็เห็นว่าอ๋อ ไอ้ตรง ถ่านแผงถ่านด้านหลังเนี่ย มันมีลงกราวนิดๆก็เลยทำการดัดดัดดัดทองแดงแค่นั้นแหละมันก็จบ แต่รถมันใช้ทุกวันนะมันต้องทำเวลาไง จะมาแกะแล้วมาศึกษาเนี่ยโอ้ยไม่ทัน ก็เลยซื้อมือสองมาเลยแล้วก็ใส่ปุ๊บอันเก่าก็มาศึกษาแล้วก็มาเป็นอะไร ประมาณนี้ สวัสดีครับ